สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ในครั้งนี้ ครูสุขสันต์เจอปัญหาครับ แมวน้อย อี วี หรือทั่วๆไปปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟฟ้าครับ มันยังไม่มีอะไรเสียหรอก แต่ที่เสียก็คือระบบ TPMS หรือ Tire Pressure Monitor เอาง่ายๆไอ้ตัวเติมลมยางเป็นแบบไฮเทค ที่มันวัดลมยางได้แล้วขึ้นมอนิเตอร์ มีปัญหาตรงที่ว่าเด็กนักเรียนน่ะเขาเอาเครื่องมือสแกนเข้าไปเล่น แล้วก็ กดไปกดมาท่าไหนก็ไม่รู้ไอ้ตัวเตือนลมยางหายไปหมดเลย โดนลบ ไอ ดี ไปหมดเลย พูดง่ายๆว่ามันไม่มีตัวตนในระบบเลย เดี๋ยวเราจะไปรู้ว่ามันฟ้อง alarm เป็นยังไง กรณีพวกนี้เกิดขึ้นได้มากมายกับร้านยาง หรือคนใช้เครื่องมือสแกนเข้าไปเล่นแบบไม่ได้รู้เรื่อง ร้านยางก็คือไปทำเวลาเราเปลี่ยนจุกลมยางที่มันอยู่ข้างล่างลมยางนะครับ ตัวลมยางเนี่ย ข้างในอ่ะมันจะมีตัว Tire Pressure Sensor อยู่ตัวเนี้ย มันอยู่ข้างใน ถ้าเป็นตัวจริงมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย นี่ ที่อยู่ในกระทะล้อเนี่ยนะครับหน้าตาอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันติดตั้งอยู่ในเนี้ย มันมีแบตเตอรี่มีส่งสัญญาณออกมานะครับเป็นในรูปคลื่นแล้วขึ้นไปเป็นมอนิเตอร์ วัดอุณหภูมิยางแรงลมยาง สำคัญที่สุดร้านยางงัดของเขาแตกละ โอ้โห งานงอก งอกไม่งอกต้องซื้อใช้เขาแหละ แต่ปัจจุบันนี้ มันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถเอามาทำและเอามาทดแทน และเอามาโปรแกรมมันได้ เดี๋ยวอาการมันเป็นยังไงไปดูว่า ตอนนี้เคสที่ไม่ได้งัดแตกนะครับ เคสที่เด็กน้อยไปโปรแกรมเล่น เล่นจนประเภทเออเหลอไปหมดเลย อี ซี ยู เออเหลอค่าเตือนลมยางเฟ้าไปหมด เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเกิดขึ้นยังไงครับ มาดูครับนักเรียนผลงานความซนของเด็ก เอาเครื่องสแกนเข้าไปลบ ไอ ดี กรณีนี้ ไอ ดี หายหมดเลย มันก็เลยไม่ส่งสัญญาณ แต่ตัวเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ลมยางที่มันมีอยู่เนี่ย มันอยู่ในล้ออยู่แล้วอ่ะมาดูครับผลงานเด็กนักเรียนที่นี่ ตามมาดูนะครับ เห็นไหมฮะ error ขึ้นอื้อซ่าเอ็มแมวน้อยเห็นไหมเนี่ย องศาก็ไม่ขึ้นนะครับ ลมยางไม่ขึ้น รูปลงยางเตือนทำยังไงเวรกรรมแล้วทีเนี้ย ไม่เป็นไรครับ เรามีเครื่องมือตัวหนึ่ง Autel ค่ายนี้ทำของมาให้ใช้ครูสำแนะนำเดี๋ยวกระบวนใช้ลึกๆยังไงต้องไปอบรมกับ Autel นะเขามีศูนย์อบรมที่กรุงเทพมาตรฐาน เผลอๆเจอครูสุขสันต์ด้วย ถ้าโชคดีนะ ถ้าครูสุขสันต์ว่างอาจจะเจอกันเพราะครูสุขสันต์จะไปอบรมครับ ตัว Autel นะครับ ตัวนี้ Maxi TPMS ที เอส ห้าศูนย์แปด ตัวนี้แหละ มันจะทำงานได้ไง อ้าว ทุกคนมาดูครับ ตอนนี้ เป็นอย่างนี้แล้ว ครูก็จะเปิดเครื่องขึ้นมา ครูจะไปเช็คก่อนว่าไอ้ตัวเซ็นเซอร์ลมยางที่ล้อนั้นมีอยู่จริงหรือเปล่าครูก็ต้องไล่ไปเช็คนะครับครูก็ต้องใช้เครื่องเข้าไปเช็คดู อ้าว เลือกยี่ห้อแล้ว Great Wall ORA Good Cat นะเลือกขึ้นสถานสวง เดี๋ยวครูจะไปสแกนตัวมันดูว่าตัวมันมีไหมนะครับครูสแกนทีละตัวเซ็นเซอร์เดี๋ยวรายละเอียดยังไงต้องไปเรียนเลยครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวครูจะเอามาสแกนดูนะครับ ว่าตัวมันมีจริงหรือเปล่าเด็กน้อยไปถอดออกหรือเปล่าก็แค่เอาจิ้มเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจิ้มเลย สแกนแปด มันก็ทิกติ๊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 กเปี้ยอ่ะออกมาแล้วข้างนี้ ข้างเนี้ยเห็นไหมฮะมันจะมี ไอ ดี ของมัน ไอ ดี ก็คือเหมือนบัตรประชาชนมันนั่นแหละนะเนี่ย pressure อยู่ที่สองร้อยหกสิบกิโลปาสคาลช่างหัวมันไอ้กิโลปาสคาลกับบาร์เดี๋ยวเราไปแปลงหน่วยเอาอย่าเพิ่งไปสนใจมากมายอุณหภูมิออกเป็นองศานะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนหน่วยเป็นเมตริกกลายเป็น พี เอส ไอ อุณหภูมิกลายเป็นองศา F อีกอ่ะมาดูข้างนี้ครับเดี๋ยวครูทิกใหม่ เดี๋ยวครูเทคนะครับข้างนี้ปั๊บ มันมีครบสี่ข้างไหม อึ๊บ ปั๊บมาอีก ไอ ดี หนึ่งแล้วเนี่ยมาครบสี่ข้างอ่ะไปดูอีกข้างหนึ่งว่าเซ็นเซอร์ล้อเขายังมีเหลืออยู่หรือเปล่า ครับ อ้าว ปากเห็นไหมครับมี อ้าวเซ็นเซอร์เช็คอีกทีนึง ปากมีเห็นไหมครับเซ็นเซอร์มีครบสี่อันแสดงว่า ตอนนี้เซ็นเซอร์อยู่ในลมล้อมันมีครบแล้วเมนูนี้ครับกัปตันดูครับผม ทีนี้เราจะมาทำการโปรแกรมมันยังไงเราจะเข้าเมนูนี้ครับ มาที่ Advanced Mode เลยนะครับปั๊บ มาที่ Great Wall ของเขาไอ้ Cat อ่ะ มา มาที่คำว่า Position Relearn เพราะมันไม่ได้หายครับ มาที่ โอ บี ดี Relearn ปั๊บ กดโอเคมันจะให้วิ่งล้อแล้วดูตามหน้ารถเนี่ยเป็นอะไรครับ หน้ารถอยู่นู้นหน้าซ้ายเราก็จะไป เรามา relearn มันตรงนี้หน้าซ้าย จิ้มเลยครับ กดปุ่มกลางปี๊ดมันจะ relearn แมวแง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 วเป๊ะ อ้าวต่อไป มันให้สั่งไปโอ้ง่ายสั่งให้เราไปไหน หน้าขวาเอา สั่งให้เราไปหน้าขวา อ่ะ ปิด เป๊ะอ่ะต่อไปสั่งไปหลังขวา ไป แปด คงจะเหลือล้อเดียวไม่มียางอะไหล่นะรุ่นเนี้ยมา มา หลัง ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ เมื่อได้เสร็จแล้ว มันบอกว่าให้เสียบปลั๊ก โอ บี ดี เข้ารถมันจะเขียนลงไปในรถแล้ว ก็เสียบ โอ บี ดี เข้ารถ โอ้ยมุด ทรมานคนแก่อ่ะ จากนั้นเมื่อเสียบเข้าไปเสร็จแล้วมันบอกให้เปิดสวิตช์กุญแจ on มันก็ on อยู่แล้วกด เยด รอ รอแล้วรอเล่ามันกำลังเขียนลง อี ซี ยู ใช้เวลาก็รอมันเถอะนะครับถ้าอยากรู้ลึกๆเนี่ยก็ต้องไปอบรมนะครับนักเรียน ที่ศูนย์บริการเขามีอบรมเขามีบริการหลังการขายเออถ้าอยากซื้อถูกไม่เป็นไรนะ AliExpress Alibaba ไปซื้อเลย แต่รับประกันเอาเองก็แล้วกันเวลามันเสียมันเจ๊งมาไปคุยกันเอาเองราคาถูกๆไม่รวมภาษีแต่มันไม่มีภาษีนำเข้านะระหว่าง การซื้อของถูกอ่ะ เพราะนั้นการซื้อของที่มีแบรนด์มีคนนำเข้าที่มันมาตรฐาน ครูไม่ได้มาขายของถ้าซื้อครูครูขายนะ มีคนรับผิดชอบมีคนรับประกันตอนนี้มันกำลังเขียนอยู่ปล่อยมันไป เขียนอยู่แอะสังเกตได้ว่านี่นี่นี่มอนิเตอร์เริ่มมาแล้วมอนิเตอร์มาแล้วมอนิเตอร์มาแล้วรับภาพ อะไรหายหมดแล้วโค้ดหมดแล้ว มันเสร็จหรือยังมันบอกว่าโอเค ชัดเจน โอเค โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ อ่านโค้ดมีไหมโอเคเรียบร้อยขึ้นมาเรียบร้อย อีลาส ดี ที ซี ลบโค้ดทิ้งด้วยในตัว register เรียบร้อยล้างโค้ด โอ้ อะไรจะง่ายได้ขนาดนั้นเรียบร้อยครับไม่มีโค้ดเรียบร้อยระบบทำงานปกติมาดูมอนิเตอร์ครับ มาแล้วครับหน่วย เป็น พี เอส ไอ แล้วนะฮะ เห็นไหมครับ จะเห็นได้ว่า ตัว Max TPMS ที เอส แปดห้าศูนย์แปด เนี่ยมันทำงานได้จริงอันนี้รถแมวน้อยนะครับแต่มันก็มีรถหลายตัวที่ทำงานได้ไปงัดของเขาแตกจากก๊อปปี้เอามาโคลนมันก็ทำได้ต้องไปเรียนครับ นี่สามารถทำงานได้งัดของเขาแตกก๊อปปี้เอามาโคลนใส่แล้วก็งัดใส่เปลี่ยนได้ราคาไม่กี่ร้อยครับ ลองไปถามดู สนใจติดต่อได้รายละเอียดข้างบน บนคลิปนี้แหละ เรียนได้ทุกที่แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ